ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุย รายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะยกตัวอย่างมาเหรียญมา1ชนิดนะครับ ซึ่งเป็นชนิดละ10 บาท ซึ่งมากับ3เหรียญ3ปีพศเช่นเดิมนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำ ข้อมูลดีๆครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้ง3เหรียญนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็ที่เป็นมือเก่านะครับจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์และที่สำคัญครับเราจะได้ รู้เรื่องราคาที่ประเมินไว้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญทั้ง3นี้นะครับ ว่าจะ มีราคา สูงหรือราคามากน้อยเพียงไรนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลครับให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับ เหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆครับที่ ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ ช่องแสงเทียนนำทางครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เหรียญ แรกนะครับ ก็คือเหรียญ10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2537 นะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะครับ ผ่านไม้ผ่านมือมาหลายคนนะครับ หลายชั่วอายุคนเหลือเกินครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับ ขอบนอกของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลักเรียบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณ ราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า10ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ เบื้องล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2537 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 150 ล้านนะครับ 598,831 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าคิดจะไปสะสมเหรียญที่ หายากและติดลำดับนะครับ เราคงไม่มีโอกาสทันนะครับ เราต้องเริ่มจาก เหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญที่มี ยอดผลิตน้อยๆนะครับ ส่วนมากก็จะไปอยู่ในมือของนักสะสมเหรียญรุ่นเก่านะครับ หรือว่าเป็นมือฉมัง หรือที่เก็บมา กันหลายปีแล้วนะครับ ส่วนเราครับควรจะเริ่มกันที่ เหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยไปต่อยอดนะครับ เก็บสะสมเหรียญที่หายากไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ 10 บาทรุ่นปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมนะครับ กำลังเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ ซึ่ง หลายต่อหลายคนนะครับ ซึ่งบางคน ราคานั้นเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะราคาสูงครับ ซึ่งราคาของเหรียญพิเศษนี้นะครับ จะถูกจะแพงนะครับ ขึ้นอยู่กับบุคคล2คนนะครับ ที่จะพูดคุยกันจะตกลงราคากันนั่นก็คือผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองนะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญ 10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2535 นะครับ ก็ลักษณะของเหรียญก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ตรงขอบนูน ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ว่าเป็นเหรียญ กระสาบครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงร.9 ของเรานั่นเองครับ หรือว่าพ่อหลวงร.9 นะครับที่เราเรียกกันนะครับ ส่วน ขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็ลักษณะก็ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับซึ่งมีราคาประเมิน อยู่ที่ค่อนข้างจะ สูงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2535 นะครับ ราคาค่อนข้างจะดีครับ ยอดผลิตนะครับปีพ.ศ. 2535 นี้ครับยอดผลิตจะอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ 805,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่ง อยากจะแนะนำให้พี่น้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันเนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับได้มีการเรียกเก็บคืน ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับยอด 13 ล้านที่แสงเทียนรายงานไปเมื่อสักครู่นี้ครับอาจจะเหลือไม่ครบนะครับ หรือแต่ก็ยังไม่เป็นที่ยืนยันนะครับว่าจะ เหลืออยู่กี่เหรียญนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้ครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ300 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงนะครับแสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งมีเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ครับราคาก็ค่อนข้างจะสูงกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ ราคาอาจจะถึงหลักพันกันเลยทีเดียวก็ได้นะครับสำหรับ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ครับซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการนะของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับเล่นเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2536 นะครับ ซึ่ง มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยกว่าเหรียญปีพ.ศ. 2535 นะครับ แต่ราคาในก็ต้องติดตาม กันอีกทีนะครับว่าราคาประเมินนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่า10เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่10 ล้านนะครับ 556,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่น้อยกว่า ปีพ.ศ. 2535 นะครับ แต่ราคาที่ประเมินมานะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 200 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปนะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ มีการ พูดคุยกันนะครับ ระหว่างนักสะสมเหรียญนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่ปี ข้างหน้านี้นะครับ ราคาเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ อาจจะสูงขึ้นอีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ